พี่น้องมาถึงช่วงหามาทำกินเด้อค่ะเด้อย่างเห็ดฟางที่สุป โอ้ยอยากดิ
แม่นเอิ้นซุป
สุปเลยเนาะ
ซุปซุปซุป
แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องมาเด้อกินซุปเห็ดฟางนำกัน อันนั้นขัวหนู ขัวหนูนาหนูพุส้มผักเสียน แตงกวาผักอีตูดี ลุยเลยพ่อใหญ่ โอ้ เห็นเลย
สวัสดีครับ
ปิดเบรกเก่าก่อน
สวัสดีอยังเป็นทางการ
สวัสดีค่ะมาเด้อมากินข้าว ลุย
แล้วก็เฮ็ด
ซุปเห็ดนี่
ผักแอว
ผักแอจะได้สิพาไปเก็บผักอยู่
เก็บผักกับสิไทยเบิ่งนะ
เลยเนาะ
ว่า
โอ้ ช้อนขอบเขาให้ใส่ช้อนขอบ โอ้ยแสบจัง ป๊าดป่นให้ฟังมันใหม่
หวาน คนนี้เพื่อหอม
สวยแบบ
หวานดีๆเด้อพี่น้อง แม่นบ่เล่น แกงเก็บมาแต่สวนเพิ่น
แต่ขาเดียวนอนว่าดกอยู่
แม่น แซ่บแซ่บ แต่มันกระโดด
เออว่า หอม สุดยอด
เก็บสดๆไม่ ไม่ได้กินก็แซ่บ
ซุปเห็ด
มันได้ความสด
แม่น ซุปเห็ดโดยเฉพาะแบบบ่ได้ใส่บ่ได้เฮ็ดสูตรบ้านหัวนาถ้าสูตรบ้านหัวนาก็สิใส่ปลาทูนึ่งปลาทูเค็มจังซี่ มันก็สิหลายๆแฮง ปริมาณก็สิหลาย
อันนี้ได้รสชาติเห็ดเต็มๆเลย บ่ต้องมีวัตถุดิบอื่น มาเจือปนเลย
นี่อยู่ ผงชูรสหอมเปรี้
เอาอันรสชาติเห็ด
จ้า เดี๋ยวไปดูดิ เอาก่อนจะนั้น
จะโดยกินเป็นบ่
มันแก่อยู่แหบอยู่
หันใจแหบๆอยู่แล้ววะ
เป็นไงหวานแซ่บบ่
หอม
ก้อยบ่กินซ้ำก้อยทิ่มไว้อยู่ข้างเหือน
อืม
ก้อยดึก
ก้อยปลาแดกนะ
บ่
กินของขยะอยู่ข้างๆ
แกงใส่ผักหวาน
เนาะ
มันได้ความสดเพราะว่าเจ็บมาพอสมองก็มาให้กิน
น้ำแกงนี่สิโอ้
หวานหอม
แม่น
เอามาอย่าง แกงใส่ไก่ต้มยำใส่ไก่ ที่หอนๆเลยนะสิ แซ่บเนาะบักแตงเจ้าของ
อืม
แตงเจ้าของก็หวานจัง
เว้ย มันเป็นน้ำผู้ปลูกตัว
บ่บักแตงโน่นน่ะมันหวานตัว
มันบางสูง
อืม
เป็นน้ำผู้ปลูก
ผู้ก็ไปร้องเพลงให้ฟังอยู่สู่แลง
อืม
บางพองกีตาร์บางพอง
อืม
อืมอีหลีดิ
ครับ
บ่ว่าแต่พืชบ่ว่าแต่สัตว์
มันมีความสุขมันออกมางาม เออกัน
บ่ว่าแต่คน
ทุกคนแหละ
อันใดฟังเพลงนี่
ฟังเพลงกับหมู่เฒ่าง่ายไม่หมอลำนี่เขาได้ไปออกกำลังกายเขามีความสุขสุด
เนาะ
รักไง
สัมพ่อต้นไม้อยู่วัดต้นใหญ่ล่ะ
อืมมันของพอ
ได้ฟังหมอลำไหม
ของพอที่เรื่อย
หมอลำ
คือทำแบบนี้ค่ะ
เด้อ
ต้มผักเสี้ยน
ถ้าใส่ปลาทูรสชาติสิบ่หวานแบบนี้
อื้อหือ
ตามจริงมีอีกสูตรหนึ่งแมงดาสด
อืมเนื้อ
ได้สดอยู่เลย
แมงดาเป็นโตนี่แหละ
ไปบ่สิพาไปยำเอาอยู่ศรีสะเกษอุบล
นี่หอยที่เนาะนี่น้องที่เนาะ
ในบึ้งในหยังในท่ามกับปิ้งก็หลายหลาย
อืม
บ่ได้
บ่ย่านแล้วก็เท่านั้นอยู่เทิงๆเนาะ
อืมนี่ได้ตวงบ้านเขาเฮ็ดขายอยู่ตัวละ
อืม
ตวงตาเผ็ด
นี่ฉัน
มันตาเผ็ด
อืม
บัดนั้นดิเพิ่นก็เลี้ยงขายคือกัน
แดดแดดพี่น้อง แต่ว่าข่าวว่าวันที่ 9เด้อล่ะ
ว่าจังได
สิหนาวอีกรอบพะนะ
โอ้ยน้ำมาโลดแพงจะมักไปหาเขียดจะมันบ่ฮ้อน
เนาะ
ทรมานแต่คนอยู่น้ำเตียงนั่นแหละ
หนูทรมานนะคนอยู่ในเตียง
หนาวเดือนสิงหา
บ่แต่ว่าถือเก่ามันสิหนาวใช้ มือสามคำออกยังว่าปู
นะ
ว่าวันที่12
ออกหยังออกไข่
ออกไข่นะสาม
เป็นวัฒนธรรมพี่น้อง
วันที่12
ประเพณีวัฒนธรรม
แต่กินปนเห็ด
เดือน3ออกไข่แม่นบ่
เดือนหกออกไก่ บ่กินหัวขวหนูเลย ขวหนูใส่ดอกแค่
หนูผูก
หนูพุกกระโดดไปต่อมา
ต่อใหม่เอาอยู่ด้วย มีแต่แนวใหม่ๆ
อุ้ยนั่น
มา ว่าแล้ว เอาอย่างมันเสือ
โอ้ย
โอ้ฮักแถวหนูไหนกันตัวเห็นตัวจังๆเรื่องนั้นว่า
บ่ทันได้ว่าหยังอยู่
น้ำทาสิหัวเราะ หัวหยังไป
บ่ได้ทำทางหัวเราะอีหลี
เป็นน่าแซ่บๆ ขึ้นแล้ว เป็นเฮือนนอกไปหาลูกหญ้าลูกยุ่งหรือเขา
ล้างรถ
ล้างรถ
ฝุ่นเต็มเลย
แล้วก็ บักนาวบักหยังมันก็เก็บมากินแน่
บักนาวเป็นดอกหลายบักทั่วงามงาม
ห่อหน่วยไว้เดี๋ยวตะโดยสิไปรับเอาหมอเขามาแน่
โอ้ย มาได้อันเอาอันกาบะพร้าวนะ สิไปตอนนั้น กิ่งต้นยาไป เพราะว่ารู้สึกว่า
ทอดบักนาวยังบ่ทอด
กำลังเป็นที่นิยมเลยตอนนี้
เดี๋ยวเขาไม่ มาจากตะโดยกระสอบปุ๋ยหนึ่งกินเอาหลายๆเดี๋ยวสิไปแบกมาใหม่ดอก ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
โอ้เขาเม็ดงามเนาะ
เอ้ยบ่แม่นเขากินเลย เอาเจ้าบ่ทันได้หุง
เม็ดงามแต่ว่า ต้องสีแต่ละโลก
หุงแล้ว หุงเดียวเดียวแล้วก็บ่หุงเลย
เก็บไว้เถอะเป็นสิ
แซ่บ
นั่น
แซ่บเบิดแล้วคุณเขาคุณ
แซ่บครับ เออสดเอาน่าจะเลยบ่แม่นว่าบ่แซ่บแซ่บแห้งคือกันนี่นี่ก็ได้
แต่แนวแซ่บๆเนาะ
แต่ว่าทางแผ่ของสดที่ล่ะเดี๋ยวผมตักก่อนสลับกันตักแล้วแม่นว่าสิตักแต่ผู้เดียวนี่
แล้วกันว่างไหมแม่ล่ะ วาง ว่าง
อยากฮัดบอกคือบ่าวดี กิน กิน
อิหยัง
อยากหัดเว้าภาษาเจ้าเนาะ
มีอีกสำเนียงหนึ่ง
อันนี้เจ้า
สำเนียงชุมแพ บ้านหนองศาลา
มาว่าสั่นว่าสิเด้อค่ะพี่น้อง
บ้านใหม่ครับ
เติมเรื่องที่สอง
บ้านเกิดผม
ถ้าเกิดอยู่ไสกระแสของเราอยู่สารคามว่าปี
เขาเรียกว่าเกิดอยู่สุรินทร์
มันไงอยู่หลังอยู่สุรินทร์เลย
บ่นะ
แม่นอยู่
เออ กระโดด
กินนมอยู่พุ่นบ่อ้วน
เออ
มากินนมอยู่พี้คือไคแน่
อุ้ย อยู่พุ่นแข็งแรงตัว ถึงบ่อ้วนแต่แข็งแรงเนี่ย
ตัว อุดมสมบูรณ์ แต่กี้จ่อย
มา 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 เราจะ
มาถืกนมสุรินทร์ละแม่
เกิดอยู่บ้านหนองศาลา ชุมแพ มาใหญ่อยู่สารคาม
มันโตอยู่ไส
มันใหญ่คักอยู่
มาเฒ่าอยู่สุรินทร์ นี่เขาต้องถูกต้อง
แต่มาใหม่ๆ อะนะ
แต่ว่าอย่างนี้
แต่ว่ากินนมมันน่าจะแต่ว่า
เว้ยนะ หุ่นดี
พอได้มากินนมแล้วอีวอ กินก็ยังกระแสบ อ้วน ขี้ตุ๊บขี้ตุ้ย
โอ้ นมสุรินทร์ไขมันหลายตัว
แม่นหวา ไขมันหลายคือเป็นอันนี้เลย
เนี่ยก็ไขมันหลายเนาะ กินแล้วอ้วนไว
รักหนู คนอยู่ข้างหนึ่ง ผัดอยู่ข้างหนึ่ง
แซ่บครับ
แซ่บแห้งดี
ยังอยู่กับว่าแตกเว้ย
ว้า เฒ่าแล้ว เอาไงเอาโซ่มันกินอยู่
ไม่มาพูดถึงว่า
กินนะลูก กินดิ
นี่ก็มันสิเพียหมดจ่อว่ะ
ของ
ไหนใครมากิน
ตากินเบิดตัว
อันไหน
ดูหนู
กินนี่ตากิน
มาจังไดจังกินหนูกินกับปู หาบ่ได้ดอก
กินหนู ตื่นเช้ามาจะเดือกนี่ต้องกินกาแฟ
เนาะ
อีหลีอะ มากินกาแฟนี่ยาก
ตัวน้อยๆ บาง
ๆ แม่นแต่ว่าบางๆ
เอ้ย
หลายหลาย
หลาย
นะฮะ โหดไป
บ่เป็นหยัง เพิ่นมาหากินไข่ คาบไข่ กินไก่น้อยนี่
มันง่อยอะ
คาบไปแล้วบ่กินเด้
อ่อนน้ำมัน
คาบไปเสื่องน้ำมันใต้กองเฟือง
นี่เข้าบ้านเขากลาง
เพิ่นหลาย เพิ่นแพร่พันธุ์สัตว์คุ้มครอง
หลาย
ทำนี่แหละค่ะพี่น้อง
นี่ผมมา
นะ
ครับ
คุณอ่าง นี่ เต็มสเต็ป เต็มเลเวล ต้องไปเก็บเห็ด ต้องได้เอามาเฮ็ดกิน
แม่น สดๆ เลยพี่น้อง
แซ่บ แตงกวามันก็สิยำยาก ใช้เวลาด้วยเนี่ย มาเด้อคุณป้าคุณแม่ <laughs> ยังมีอยู่ค่ะ แดงสวยๆ ไปอยู่
แม่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ย มาเด้อทวนเลย
น่ะ เออ
นะ อุ้ย เมื่อคืนนี่เรานอนเมืองเฮาตั้งดึกตั้งดื่น
น่ะ เบิ่งคลิป
แม่น ครับ
มื้อนี้ก็จะเบิ่งแหละ
โอ้ย ม่วนนอนหลับวินพะนะว่า